พี่น้อง EP 7สิเริ่มแล้วดิสิเริ่มแล้วดิซื้อตั๋วกันหรือยัง ตอนนี้คนเข้าไป 7,000 กว่าแล้วนะ ฉะนั้นรีบเลยรีบเลย เพราะว่าช่วงมอเนี่ยช่วงใกล้ๆสิเล่นนี่แอดมินเจียวเขายาก เพราะว่าคนที่ซื้อหลายอย่างเยอะแยะมาแถวนี้มันจะเข้ายากฉะนั้นฟ้าวไปพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ EP นี้มีอะไรให้ตื่นเต้นด้วยนะค่อยโอ้ยเบิ่งรูปบริษัทเขาเจ้าซ้อมกันคือจังผู้ใหญ่บ้านเขาถืกตบหรือถืกอะไรนี่ล่ะ <laughs> มาถามเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่มันเป็นรูปมั่วๆนะลักษณะว่าคนขึ้นคอมผู้ใหญ่บ้านแล้วถืกตบหรือถืก <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้อง เอ๊ะเบิ่งเบื้องหลังนี่คือจังว่า เพิ่นไปซ้อมอยู่โรงละครอยู่ของอันคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกบ่พี่น้องเขาก็บ่มั่นใจคือกัน บัดนี้นี่นักร้องรับเชิญอันดารารับเชิญอัน EP 7นี่เด้อน้องก้อยชาลินี น้องก้อยชาลินี เราเคยไปเป็นนางเอกหมอลำหลายคณะก็ไปอยู่กับอีพอวัดวิรพงษ์วงศิลป์ไปอยู่กันกับอันบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังพี่น้องเสียงดีดีเป็นตาฮักตาฮักน้องก้อย มารับเชิญ EP 7 7-Eleven EP 7 วันที่ 11 ไงก็เลยเป็นเซเว่นอีเลเว่นบัตร 129 บาทเหมือนเดิม และเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งครับผม เป็นดาว TikTok มาแรงน้องยูริน้องยูริยอด follow เยอะมาก แล้วก็ยอดวิวสูงมาก เสียงดีดี ผู้ใหญ่บ้านประกาศหาว่าผู้ใดฮู้จักน้องผู้นี้ติดต่อด่วนพนาวานันนะอุ้ยภายใน1 ชั่วโมง <laughs> ข้าเจ้าสามารถติดต่อน้องยูริมาได้ แล้วน้องยูริก็มาซ้อมแล้ว พี่น้องเอ๋ยเสียงดีดีตาฮักตาฮักพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่ง EP 7มาเบิ่งมาฟังเสียงแล้วบอกคอยเสียแล้วฟังเสียงเราจักหน่อย
หมอนใบเดิมใบเก่าใบนี้อ้ายต้องขอโทษทีที่มันมีย้อยน้ำตา อยากถามดังๆเจ้าเอาอีหยังน้อยหัวใจก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อีหยัง ผู้ชายโง่ซื่อๆยังห่วงเสมออยากเจ้าเสีย
FC ว่าไงหรอ เอกสารพร้อมแล้ว นะ
นี่ละผู้ใหญ่บ้านกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะรับดีไม่รับดี มา EP 7 แล้วจะไปต่อไหม เราต้องมาลุ้นกันว่าเหตุการณ์ตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าการรับเข้าสมาชิกเข้าวงตอนนี้หลายรูปแบบเด้ มีทั้งออดิชั่น มีทั้งไปพ้อดาวอยู่ทางใดแล้วก็ดึงเข้ามา จั่งน้องยูรินี่เป็นดาวติ๊กต็อกพี่น้อง ยอดวิว ยอดฟอลโล่เยอะมากเลย มากับคุณแม่ คุณแม่ก็ตาฮักตาฮัก <laughs> มาเบิ่งนำกันเด้อ วันที่ 11 EP 7 วันที่ 11 พบกันกับน้องยูริ แล้วก็ก้อยชาลินี แล้วก็ละครเวทีรอบนี้การแสดงจะเป็นอย่างไร ไม่มั่นใจว่าผู้ใหญ่บ้านเราจะโดนตบหรือเปล่า <laughs> หรือโดนทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าเขาถ่ายรูปมาเป็นพอวับแวบวับแวบไง มันก็เลยเห็นไม่ชัด <laughs> อยากเห็นชัดต้องดู EP 7 พี่น้องเอ๋ย <laughs> อุ้ย ข้อยน่ะสูปานว่านักประชาสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาโลด มาขายตั๋วซอยเพิ่น แต่บ่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรทำไมนะคะ ได้ใจค่ะ ได้ความรู้สึกดีๆ ได้ความสุขค่ะ <laughs> เพราะเรารักผู้ใหญ่บ้านไง เราต้องมาขายตั๋วช่วย 129 บาทด่วนเลยพี่น้องเอ๋ย EP นี้ก็ไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ๋ย บัดยามข้อยไปยามบ้านทางอื่นก็เบิ่งให้ข้อยแหน่เด้อ ไปยามหมอลำคณะนั้น ไปยามหมอลำคณะนี้ ฝากเบิ่งให้แหน่ เห็นว่ากะได อีพ่ออีแม่ข้อยเอ๋ย <laughs> เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ